เพื่อให้รู้ทะลุปลุกโปร่งทีมข่าว Nine Entertain ก็เลยไปพูดคุยกับจิตแพทย์กรมสุขภาพจิตซะเลยค่ะ คุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสุขภาพจิตระบุว่า ธรรมชาติของมนุษย์ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ ย่อมอยากได้รับความสนใจและคำชื่นชมจากผู้อื่น หลายคนจึงแสดงออกด้วยการทำตัวโดดเด่นกว่าคนอื่นค่ะ ซึ่งในกรณีของดารานักร้องการเรียกร้องความสนใจอาจมีประโยชน์ต่ออาชีพการทำงานนะคะ เช่น แต่งตัวเซ็กซี่เวลาออกงานหรือว่าอยู่ในจอ แต่นอกจอก็แต่งตัวปกติ อย่างนี้ถือว่าธรรมดาค่ะ แต่ถ้าถึงขั้นดิ้นรนแสวงหาความสนใจจนเกินขอบเขตที่เราเรียกกันว่าสร้างกระแสให้ตัวเองอย่างเช่น แต่งตัวโป๊เปลือยพร่ำเพรื่อไม่ดูกาลเทศะ อัพ Facebook Twitter Instagram ทียิบคิดอะไรอยู่เนี่ยก็ต้องประกาศให้โลกรู้ ทะเลาะกับใครก็แฉแหลก รวมทั้ง over acting อันนี้คุณหมอบอกว่าน่าเป็นห่วงแล้วล่ะค่ะ เพราะเข้าข่าย personality disorder หรือบุคลิกภาพบกพร่อง ซึ่งถ้าปล่อยไว้จนซึมลึกเนี่ยอาจต้องรักษาด้วยวิธีจิตบำบัดค่ะ
นักแสดงบางท่านนะคะเขาก็เป็นคนที่เรียกว่านิสัยเรียบร้อย แต่ด้วยเส้นทางของอาชีพ แล้วเขาก็อาจจะมองเรื่องของปรากฏการณ์เหล่านั้นเนี่ยเป็นศิลปะในอาชีพของเขา ซึ่งถ้าอยู่ในกรอบของสังคม อยู่ในกรอบกฎหมายก็คงเป็นถือว่าเป็นความหลากหลาย บางครั้งเนี่ยกรณีของการตั้งใจทำเพื่อให้ได้รับความสนใจ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่โดดเด่นต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าใจว่าความสนใจแบบนี้ ที่ว่าคือแบบที่ผิดบ้างถูกบ้างเนี่ยคือการยอมรับคือความชื่นชมซะทั้งหมด อันนี้เนี่ยก็อาจจะสะท้อนถึงปัญหาบุคลิกภาพของคนคนนั้น ซึ่งต้องยืนยันนะคะว่ามีในทุกๆอาชีพ